เคยมองจานข้าวแล้วสงสัยไหมครับว่าเจ้าผักกาดหอมที่เราเห็นกันอยู่แทบทุกวันเนี่ยจริง ๆ แล้วมันมีความลับอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า ในการเจาะลึกข้อมูลครั้งนี้เราจะมาไขความลับของผักใบเขียว ที่ดูเหมือนจะธรรมดาธรรมดา แต่กลับเต็มไปด้วยพลังที่หลายคนอาจคาดไม่ถึงเลยล่ะครับ คือสำหรับหลาย ๆ คนเนี่ยผักกาดหอมก็อาจจะเป็นแค่ ผักที่เอาไว้รองจานสวย ๆ หรือเป็นเครื่องเคียงเท่านั้น แต่คำถามก็คือ บทบาทของมันน่ะมีแค่นั้นจริงๆหรอครับ เรามาลองดูกันดีกว่าครับว่าเบื้องหลังความเรียบง่ายของมันเนี่ยมีพลังอะไรซ่อนอยู่ เป็นพลังที่อาจจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อผักกาดหอมไปตลอดกาลเลยก็ได้ เอาละครับ เรามาเริ่มต้นสำรวจ ห้า พลังที่ซ่อนอยู่ของผักกาดหอมกันเลยดีกว่า มาครับเรามาเริ่มกันที่พลังข้อแรกกันเลย ใครจะไปคิดเลยครับว่าผักกาดหอมจะช่วยเรื่องการนอนได้ด้วย เรื่องของเรื่องก็คือในผักกาดหอมเนี่ยมันมีสารตัวหนึ่งครับ ชื่อว่า lactucarium ซึ่งมีฤทธิ์คล้ายๆกับยานอนหลับแบบอ่อนๆเลย ช่วยให้ร่างกายผ่อนคลาย เหมาะมากๆสำหรับคนที่รู้สึกเครียดๆหรือว่านอนไม่ค่อยหลับครับ แล้วเรื่องนี้ก็ไม่ใช่แค่ความเชื่อที่พูดกันลอยๆนะครับ มีงานวิจัยในวารสารการแพทย์ด้านอาหารเขายืนยันเลยว่า สารสกัดจากผักกาดหอมเนี่ยช่วยลดความตื่นตัวของระบบประสาทได้จริง ๆ ก็เลยทำให้เรารู้สึกสงบลง แล้วก็หลับได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ ต่อกันที่ข้อ สอง เลยนะครับ ผักกาดหอมเนี่ยมีใยอาหารสูงมาก ซึ่งใยอาหารนี่แหละคือหัวใจสำคัญของระบบขับถ่ายที่ดีเลย การกินเป็นประจำจะช่วยให้ลำไส้ของเราทำงานได้เป็นระบบมากขึ้น แล้วก็ช่วยลดปัญหาท้องผูกได้อย่างเป็นธรรมชาติเลยครับ อ่าสำหรับสายคุมน้ำหนักต้องฟังทางนี้เลยครับผักกาดหอมนี่คือเพื่อนแท้เลยครับ เพราะว่าแคลอรี่มันต่ำมาก สวนทางกับปริมาณน้ำแล้วก็ไฟเบอร์ที่สูงปรี๊ดทำให้พอกินเข้าไปแล้วจะรู้สึกอิ่มได้นานขึ้น ช่วยลดความอยากอาหารจุกจิกระหว่างวันได้ดีเยี่ยมเลย ประโยชน์ข้อที่ สี่ เป็นเรื่องของความดันโลหิตครับ ในผักกาดหอมเนี่ยอุดมไปด้วยโพแทสเซียม ซึ่งเจ้าโพแทสเซียมนี่แหละครับที่จะมาช่วยขับโซเดียมหรือว่าเกลือส่วนเกินออกจากร่างกาย ก็เลยช่วยควบคุมความดันโลหิตของเราให้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีต่อสุขภาพได้ครับ และข้อสุดท้ายครับผักกาดหอมมีส่วนประกอบเป็นน้ำในปริมาณที่สูงมากๆ การกินผักกาดหอมก็เลยเหมือนกับการที่เราเติมความชุ่มชื้นให้ร่างกายจากข้างใน ซึ่งก็จะส่งผลให้ผิวพรรณของเราดูสดใสเปล่งปลั่งขึ้นมาได้นั่นเองครับ เอาล่ะ พอรู้ประโยชน์ดีๆ ของมันแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วต้องกินแบบไหนล่ะ ถึงจะได้ผลดีที่สุด เรามาดูกันครับ ปริมาณที่เหมาะสม แล้วก็ทำตามได้ง่าย ๆ เลยนะครับ ก็คือประมาณ หนึ่งกำมือใหญ่ ๆ หรือถ้าตักใส่จานก็ประมาณครึ่งจานถึง หนึ่ง จานต่อวัน แต่สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือความสม่ำเสมอนะครับ ไม่ใช่การกินเยอะๆในครั้งเดียว วิธีที่ดีที่สุดเลยนะ คือการกินสดๆครับ เพราะว่าวิตามินกับเอนไซม์ต่างๆ เนี่ยมันจะยังอยู่ครบถ้วน แต่ว่าการนำไปปรุงสุกเล็กน้อย อย่างเช่นเอาไปใส่ในต้มจืด หรือผัดไฟอ่อนๆ เร็วๆ เนี่ย ก็ยังเป็นทางเลือกที่ดี แล้วก็ยังได้รับประโยชน์อยู่เหมือนกันครับ ก่อนจะทานอย่าลืม สอง ขั้นตอนสำคัญนี้นะครับ หนึ่ง เลยคือล้างให้สะอาด และ สอง คือแช่ในน้ำเกลือแบบเจือจางสัก สิบ นาที เพื่อช่วยลดสารเคมีที่อาจจะตกค้างอยู่ และก็ยังทำให้ผักกรอบอร่อยขึ้นด้วยนะ ถึงแม้ว่าผักกาดหอมจะมีประโยชน์มากมายนะครับ แต่มันก็มีข้อควรระวังเล็กน้อยสำหรับคนบางกลุ่มเหมือนกัน เรามาดูกันดีกว่าครับว่าใครบ้างที่ควรจะใส่ใจเป็นพิเศษ สำหรับคนที่มีอาการท้องอืดง่ายเนี่ย เนื่องจากไฟเบอร์มันสูง ก็อาจจะต้องเริ่มทานจากทีละน้อยๆ ไปก่อนครับ และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ ผู้ป่วยโรคไตระยะท้ายๆ ควรปรึกษาคุณหมอก่อนทานนะครับ เพราะว่าผักกาดหอมมีโพแทสเซียมสูง ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องควบคุมอย่างเข้มงวดเลยครับ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วครับ อยากจะชวนทุกคนมาปรับมุมมองกันใหม่ ว่าจริง ๆ แล้วการกินผักกาดหอมหนึ่งจานเนี่ย ก็เปรียบเสมือนการดูแลตัวเองอย่างหนึ่งเลยนะครับ มีคนเคยเปรียบเทียบไว้น่ารักมากครับว่าผักกาดหอมเนี่ยเป็นเหมือนผักที่ซื่อสัตย์ต่อร่างกายที่สุด เพราะว่ามันไม่ได้มีรสชาติที่โดดเด่น ไม่ได้ราคาแพงอะไรเลย แต่ประโยชน์ที่มันมอบให้ร่างกายเราเนี่ยครับ มันตรงไปตรงมาแล้วก็อ่อนโยนอย่างแท้จริง มันค่อยๆ เติมน้ำให้ร่างกาย ค่อยๆ ปรับสมดุลลำไส้ และค่อยๆ ทำให้เรานอนหลับได้ดีขึ้น เป็นการเปลี่ยนแปลงสุขภาพที่เกิดขึ้นอย่างช้าๆ แต่อ่อนโยนและยั่งยืนมากๆ ครับ สุดท้ายนี้อยากจะชวนทุกคนมาลองเริ่มต้นดูแลสุขภาพจากสิ่งง่ายๆ รอบตัวนี่แหละครับ บางทีการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ อาจจะเริ่มต้นจากผักกาดหอมเพียงวันละหนึ่งจาน เพื่อเป็นการบอกรักร่างกายของเรา ทีละเล็กทีละน้อย แต่ทำได้สม่ำเสมอทุกวันนะครับ
โอเคค่ะเพื่อนๆ กดแชร์เรื่องราวดีๆ แบบนี้ให้กับคนที่คุณรัก ไม่พลาดชมคลิปใหม่ก่อนใครทุกวัน อย่าลืมกดติดตามช่อง Nava DIY ไว้เลย เพราะคลิปหน้าเรามีเรื่องเด็ดมาฝากอีกเพียบ แล้วพบกันค่ะ